내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 널.
สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับแต่วันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินสวยๆ สวยมากแล้วก็ทำเลดีมากๆเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดิน ด่านทับตะโก จอมบึง หรือว่า สามสองเจ็ดสี่ นั่นเองนะครับ ทางด้านฝั่งเนี่ยจะเป็นทางด้านฝั่งทิศเหนือที่จะวิ่งไปด่านทับตะโกได้นะครับผม ส่วนการมาจากทางด้านฝั่งทิศใต้เนี่ยจะเป็นการมาจากทางโซนราชภัฏจอมบึง หรือว่ามาจากสวนผึ้งนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ดินทำเลที่ติดถนนเลยนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยสามารถมีโอกาสที่จะขยายได้ เพราะว่าด้านหน้าทางด้านตรงนี้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นไหลทาง ไหลทางตอนเนี้ยจะมีความกว้างที่เหลือเนี่ยประมาณราวๆสิบสองเมตรนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับเขาถมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ถมแค่เฉพาะตัวเนื้อที่ดินนะครับ ตัว ทางเชื่อมต่อกับเส้นถนนหลักนะครับ เราก็ถมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าจะมีหินก้อนใหญ่วางเรียงกันก่อนนะครับ แล้วก็เอาหินคลุกเนี่ยครับมาอัดบดข้างหน้าอีกทีนึง มันก็จะแน่น แล้วข้างล่างเนี่ยเขาก็จะใส่ท่อระบายน้ำเอาไว้นะครับ เพราะว่าตรงช่วงบริเวณจุดเนี่ยมันคือไหลทาง ต้องบอกว่าริมถนนเนี่ยจะมีต้นไม้ร่มรื่นอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับขึ้นอยู่กับเขตของตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับผมภายในเนี่ยที่เราเห็นนะครับ ตอนเนี้ยพอเราเดินขึ้นมาครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าที่ดินของเราเนี่ยมันสูงกว่าถนนสูงกว่าถนนเนี่ยอยู่ราวประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วแปลงนี้นะครับเขาปรับเรียบเอาไว้แล้วก็ถมเอาไว้เนี่ยนานหลายปีแล้วมาถึงเราสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านได้เลย หรือว่าปลูกสร้างเป็นอาคารก็ได้ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการทำเป็นพวกแนวธุรกิจนะครับผมคุณสามารถที่จะมาสร้างเป็นบริษัท ร้านวัสดุก่อสร้างเปิดร้านค้าเซเว่นอีเลฟเว่นเพราะว่ารถผ่านตรงนี้ครับวันหนึ่งเป็นหมื่นคันนะครับตรงด้านบริเวณจุดเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายด้านหน้านู้นนะครับเขาต่อน้ำเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแนวหลักเขตหัวหมุดก็มีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวกำแพงนี้นะครับอันเนี้ยเขาจะเป็นกำแพงด้านล่างเนี่ยเทคานเอาไว้แล้วก็ดึงสเตย์ใช่ไหมครับแล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแผ่นสำเร็จนะครับที่เอามาวางตามจุดนะครับความสูงของตัวเนี่ยอยู่ราวประมาณหนึ่งร้อย แปดสิบ เซนติเมตรนะครับล้อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามด้านเลยถือว่าดีมากๆเลยนะครับมีแนวอาณาเขตเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยครับช่วงด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าเขาปลูกต้นไม้เอาไว้แบบร่มรื่นมากอันเนี้ยเป็นต้นไม้เก่าแก่ของบริเวณที่นี่เลยนะครับซึ่งต้นหนึ่งเนี่ยอายุเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับเวลาที่เรามองมาเนี่ยมันจะร่มรื่นมากยิ่งเข้ามาช่วงบริเวณด้านหลังเนี่ยเวลาที่เดินเนี่ยผมต้องเลยว่าโอ้โหแบบมันเย็นมันดูร่มรื่นมันอยู่กับธรรมชาติต้นสักแต่ละต้นที่วางตามแนวด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับอันเนี้ยอายุครับก็เกือบยี่สิบปีเช่นกันนะครับดูจากตรงกระพี้เขานะครับรอยแตกรอยแยกถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าซื้อที่ดินเนี่ยแล้วเราก็ได้ต้นไม้ไปเลยนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับแล้วมีหนำซ้ำนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับนอกจากจะมีต้นไม้แล้วมีการถมแล้วมีการทำการขยายตัวน้ำประปามาแล้วทำแนวกำแพงแล้วนะครับยังคงมีห้องน้ำอยู่ด้วยนะครับบริเวณจุดนี้ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะบริเวณจุดเนี่ยเขาเคยเป็นโซนของตลาดนัดมาก่อนใช่ไหมครับแล้วเขาก็สร้างห้องน้ำเอาไว้นะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงหกห้องก็อาจจะต้องเข้ามารีโนเวทบ้างอะไรบ้างอันเนี้ยผมถึงบอกครับว่า สำหรับใครนะครับที่จะทำเป็นแนวสไตล์สายคาเฟ่นะครับ ต้นไม้ร่มรื่นแล้วแล้วก็มีห้องน้ำให้ลูกค้าทางด้านหลังแล้วเราก็มาปลูกสร้างช็อปด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ ในแปลงแปลงนี้นะครับนอกจากต้นไม้ที่มีอยู่ด้านหลังร่มรื่นแล้วนะครับผมด้านหน้านะครับเขาก็จะปลูกต้นไม้เรียงเอาไว้ตามแนวเนี่ยครับก็จะเป็นช่วยในเรื่องของการบังแสงแดดนะครับแล้วก็ให้ร่มเงาได้เป็นอย่างดีเลยที่ดินแปลงนี้เนื้อที่นะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สองไร่ครับโดยที่สองไร่นี้นะครับตัวรูปแปลงเนี่ยเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยทีเดียวถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับจะติดกับเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับสามสองเจ็ดสี่โดยที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับด้านของหน้าแปลงนะครับอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรส่วนในเรื่องของทางด้านความลึกนะครับทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับจะมีความลึกอยู่ที่ห้าสิบสามเมตรแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่เมตรฝั่งทิศใต้จะมีความลึกอยู่ที่หกสิบหกเมตรนะครับเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สองไร่เต็มเลยนะครับพอดิบพอดีเลยเรื่องของราคานะครับขายเพียงแค่สี่ล้านบาทเท่านั้นราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับเพราะว่าทางด้านฝั่งทิศเหนือเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งไปเนี่ยมันก็จะเป็นด่านทับตะโกตลาดด่านทับตะโกไปทางด้านนู้นส่วนทางด้านฝั่งของทางด้านทิศใต้เนี่ยจะเป็นทางแยกที่มาจากเส้นถนนสามศูนย์แปดเจ็ดหรือว่าราชบุรีผาปกที่จะวิ่งไปสวนผึ้งได้นะครับเราเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับจากสามศูนย์แปดเจ็ดเนี่ยเพียงแค่ห หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ยังคงมีมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับอยู่ใกล้เราเนี่ยประมาณ สี่กิโลครึ่ง แล้วก็จะมีตลาดนะครับผมใกล้เราเนี่ยเพียงแค่ สี่กิโลครึ่งเช่นกันเป็นตลาดใหญ่ของจอมบึงนะครับหรือแม้กระทั่งศูนย์ราชการแล้วก็โรงเรียนตั้งแต่ขั้นอนุบาลจนถึงชั้นมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็สำหรับเทศบาลจอมพลนะครับหรือว่าตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงที่มีปั๊ม พี ที นะครับผมอยู่ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้น เราห่างจากถนนเพชรเกษมเนี่ยอยู่ประมาณราวๆสามสิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นและการเดินทางจากกรุงเทพนะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยสามกิโลเมตรครับอันนี้ผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองนัดเข้ามาชมกันที่ดินแปลงนี้นะครับทั้งความร่มรื่นทั้งต้นไม้นะครับขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะครับมีไม่ว่าจะเป็นต้นสักต้นปีบนะครับต้นมะขามอายุอานามเนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบเกือบยี่สิบปีนะครับถือว่าดีมากๆนะครับโอกาสในการหาที่ดินแบบนี้นะครับผมผมถือว่ายากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการล้อมรั้วเอาไว้แล้วดึงสเตย์ทำแบบมาตรฐานถือว่าดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับริมถนนเนี่ยครับให้โทรหาผมณัฐชนนนะครับหรือว่าจะโทรหาทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจก็ได้นะครับตามเบอร์ที่โชว์อยู่ใต้ล่างนี้หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับข้างล่างนี้ขึ้นเช่นการใส่แอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย เอฟ ซี ที่ย่อมาจากแฟนคลับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือจะใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code โดยการแคปหน้าจอไว้ก่อนเราก็มาสแกนเป็นเพื่อนกันแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้สำหรับการแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารในครั้งถัดไปว่าเรามีที่ดินแปลงสวยๆมานำเสนอนะครับต้องบอกว่าที่ดินในช่องทำเลดีเนี่ยถูกใจตรงไหนเรื่องของราคาเรื่องของวิวเรื่องของทำเลนะครับจะทำมาค้าขายนะครับเรามีครบในช่องเลยแล้วก็ยังสามารถติดตามได้ในเพจช่อง Facebook ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีเช่นกันครับส่วนวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย